สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อันนี้ผมชื่อธนัทครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยครับ
เออ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
คุณต่อ ชื่อเทนครับชื่อเทนครับ เย้
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
นี่มึงดูเกมมึงเกมก็
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ ฮะ
ละพัด
อ๋อสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
กราบสวัสดีกันด้วยครับผมครับบิ๊กไงครับบิ๊กคงบิ๊กคงสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับเอาชื่อตัวเอง
แล้วก็ตาครับ
อ่ะชื่ออะไรครับ
ชื่อเซนครับพอครับ
ชื่ออะไรครับ อ่ะ
พอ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 
อันนี้คือกลุ่มผู้หญิงที่กำลังเล่นอะไรปัญญาอ่อนอยู่ครับนี่ครับ เล่นอะไรปัญญาอ่อนโง่ๆครับโง่ๆเง่าๆอ่ะสองคนนี้เป็นเด็กตั้งใจเรียนครับ สวัสดีครับ เปล่าเปล่าครับอันนี้ teacher ห้องผมโอเคครับครูภาษาไทยไม่อยู่ครับ อันนี้คือพวกผู้หญิงที่กำลังเล่นสลามนะครับ เล่นสลามเห็นไหมครับไอ้ไอ้นี่นางรำ อ่ะโอเคครับนี่คือกลุ่มผู้หญิงเล่นสิ่งของงงงเงาๆสวัสดีครับลาไปก่อนกับ Dark Knight Channel นะครับ